คุณเคยไหมครับที่อยากทำให้ฟอนต์ที่ถูกแปลงไปแล้วนะครับ กลับมาเป็นตัวอักษรที่พิมพ์ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง Illustrator เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ได้แก้ปัญหานี้แล้วด้วยฟังก์ชัน retype ทำให้ตัวอักษรคืนชีพขึ้นมาให้คุณแก้ไขได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยากใช้ฟอนต์เดิมหรือว่าฟอนต์ใหม่ก็ตามนะครับ ใช้งานยังไงไปดูกันเลยยกตัวอย่างนะครับ ผมมีงานชิ้นนี้อยู่ นะครับ ตัวอักษรทั้งหมดเนี่ย แปลงไปแล้ว นะครับเห็นไหม ถ้าเป็นเส้น path แบบนี้เนี่ยแสดงว่าเป็นตัวอักษรที่แปลงแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะไม่สามารถแก้ไขโดยการพิมพ์คำใหม่เข้าไปได้ มีสถานะเป็นเส้น path ธรรมดาเท่านั้นเอง นะทีนี้ ผมอยากจะให้ตัวนี้นะครับกลับมาเป็น text แบบที่แก้ไขได้ เหมือนกับตอนที่เราพิมพ์โดยใช้เครื่องมือ Type Tool ใหม่ๆเลยครับ อันดับแรกให้ select เอาไว้ก่อนนะครับ ไปที่เมนู Type นะครับ retype นะครับ retype beta เนี่ยแหละนะครับ คลิกไปปุ๊บที่หน้าต่าง retype นะครับ มันก็จะมีตัวอักษรนะครับ แบบที่ มันคำนวณมาให้ นะครับ ว่าตัวอักษรลักษณะนี้ มันไปตรงกับฟอนต์อะไรบ้างนะครับ ก็มีหลายแบบเลยเห็นไหม แล้วที่ Artboard เนี่ยมันก็จะ select เอาไว้ให้ว่า ตัวอักษรชุดนี้นะครับ เราจะทำการ retype มัน จริงๆแล้ว เราจะใช้ เป็นตัวอักษรที่มันเหมือนกัน กับที่เราเลือกไว้ตรงนี้ก็ได้ หรือเราจะเปลี่ยน นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นแบบอื่นผมอาจจะชอบตัวนี้มากกว่านะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะตรงกับฟอนต์ตัวนี้มากที่สุดปีดี แต่ผมอาจจะอยากเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็คลิกไปนะครับ แล้วก็คลิก apply เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนให้ แล้วก็คลิก exit นะครับ ทีนี้เรากลับมาดู ตัวอักษรชุดนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันกลายเป็นฟอนต์แบบที่เราสามารถแก้ไขได้แล้ว ดับเบิลคลิก นี่ครับ เห็นไหม นะครับ ตัวอักษรอีกชุดหนึ่งตัวเล็กแบบนี้นะครับ ผมก็นะครับ มันก็จะเป็นตัวอักษรที่ถูกแปลงแล้วเหมือนกันนะ ก็ให้คลิกไปนะครับ ทีนี้หน้าต่างนะครับ retype มันยังถูกเปิดอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้เราไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปที่เมนู object เมนู type แล้วก็ไปคลิก retype ใหม่ เราคลิก enter จากหน้าต่าง retype นี้ได้เลยนะครับปึ๊บ มันก็จะคำนวณเห็นไหมครับคำนวณว่าเอ๊ะมันจะตรงกับฟอนต์ไหนมากที่สุด ก็คลิกไปปุ๊บแล้วก็กด apply แล้วก็ exit ครับแล้วก็สามารถที่จะ พิมพ์ใหม่แก้ไขใหม่ได้ ครับ อันนี้มันเป็นไฟล์เวกเตอร์อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าตัวฟอนต์เนี่ยมันแค่ถูกแปลงเป็นเส้นผ่าไปแล้วแค่นั้นเอง นะครับทีนี้คุณอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าเป็นภาพทั้งก้อนเลยอะนะครับจะเป็น JPEG เป็น PNG อะไรก็ตามนะครับมันทำได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมลองทำจากตัวอย่างนี้ให้ดู ครับอันนี้เป็นภาพเลย นะครับนะเป็นภาพPNG นะที่ผมใช้ตัว AI สร้างขึ้นมานะครับ นะจะเอามาทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่าถ้ามันเป็นภาพไปแล้วทั้งก้อนเนี่ย มันจะทำเป็นตัวอักษรที่สามารถแก้ไขได้เอามาแทนที่พวกนี้ได้ไหมนะคุณก็ คลิกเลือกไปที่เมนูเหมือนเดิมครับ type retype เห็นไหมครับมันจะ detect ให้เลย คือมันจะรู้เลยว่า บริเวณภาพตรงนี้มันคือตัวอักษร นะครับแล้วมันก็จะ ไปคำนวณให้ว่ามันตรงกับฟอนต์ไหนมากที่สุดนะครับ เห็นไหม เราก็คลิกเลือกไปปุ๊บตรงนี้มันไม่มีปุ่ม apply แล้วเราควรทำยังไงนะครับดับเบิลคลิก เลือกดาวน์โหลดมันจะเป็นฟีเจอร์ที่มันแยกต่างหากเห็นไหมครับ text editing on image ก็คือแก้ไขแบบที่มันเป็นภาพ นะครับคลิกดาวน์โหลดมานะพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นข้อความมาว่าคือพร้อมใช้แล้ว ready to use นะคุณก็ดับเบิลคลิกตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะมันก็จะคำนวณให้ ถ้าเครื่องของคุณไม่มี ฟอนต์ตัวไหนอยู่มันก็จะเพิ่มเข้ามาให้เห็นไหมแล้วคุณก็คลิกปุ่ม exit เหมือนเดิม นะครับตัวนี้ เห็นไหมครับลองคลิกดูนะ เห็นไหมกลายเป็นฟอนต์ที่คุณสามารถ แก้ไขได้ทุกอย่าง นะครับที่ผ่านมาเนี่ยมีนักเรียนถามกันมาเยอะเลยนะครับว่าตัวอักษรที่ถูกแปลงเป็นเส้นผ่านไปแล้วเนี่ยทำให้มันกลับมาเป็นตัวอักษรที่พิมพ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยได้ไหมผมก็ได้แต่ตอบว่า ถ้าคุณยังย้อนกลับได้ครับแบบนั้นทำได้หรือไม่ก็ Copy ตัวอักษรที่มันยังพิมพ์ได้เอาไว้เป็นสแปร์เอาไว้ก่อน นะแต่ว่าตอนนี้ต่อให้คุณแปลงไปแล้วนะครับเปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมาก็สามารถ ทำให้มันกลับไปเป็นตัวอักษรที่พิมพ์ใหม่ได้อีกความสามารถใหม่เนี้ยถูกใจผมมากเลยนะยังไงลองไปเล่นกันดูนะครับแล้วก็มีคำถามก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ